มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ ข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายลักษณะอากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง มากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาค โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมาก โดยจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จบข่าว กรมอุตุนิยมวิทยาข่าว